สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับ ในคลิปวันนี้ภาพอาจจะแบบ ไม่ได้อะไรมาก แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะมาเตือน กันก่อนที่ภาค D จะมาจริงๆ คลิปนี้ลงภาค D อาจจะวางจำหน่ายตัว ที ดี ไปแล้ว แต่ก็อยากจะเตือนกันเพราะว่ามันยังเตือนทันอยู่ ไม่งั้นน้องๆ หลายๆคนที่เพิ่งมาเล่นนะครับ หรือแบบเฮ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วอยากกลับมาเล่นชุดใหม่ชุดภาค D อย่างเงี้ย อาอาจจะพลาดหรืออาจจะอะไรกันนะครับ ในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะเตือนกันไม่เยอะนะครับ อันดับแรกเลยภาค D เนี่ยมันบินมันจะไม่มีระบบของ clan แล้ว มันเป็นเรื่องของระบบ nation พอเรื่องของระบบ nation เข้ามาแทนเนี่ยมันจะแทนด้วยจำนวนของสี ถ้าคิดไม่ออกก็คือเหมือนเมื่อก่อนแหละแต่มันจะเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรื่องของการเป็นสีเนี่ยระดับแรกเลยหลังจากนี้ถ้าน้องๆเล่นสีอะไรเป็นหลักและส่วนใหญ่ น้องๆอาจจะต้องตามซื้อมันทุกชุดนะครับ ถามบอกเมื่อก่อนไงพี่ผมก็ซื้อตาม clan นี่ไง clan ออกผม clan ไหนผมเล่นผมก็ซื้อ แต่ การออกเป็น clan มันมี ยี่สิบสี่ clan มันคือการหมุนเวียนกันออก อย่างเช่น เดือนหนึ่งออก starter อ่ะเราอาจจะซื้อสีที่เราเล่น เดือนสองออก ซี พี อาจจะซื้อสีที่เราเล่น เดือนสามออก บี ที อ่ะซื้อสีที่เราเล่นต่อ อะไรอย่างนี้อ่ะซื้อแค่อันนี้คือแบบเลยรูปแบบใหม่แต่รูปแบบเก่าอ่ะ Royal ออก starter บี ที หนึ่งมี starter บี ที สองไม่มีไอ้ บี ที สอง บี ที หนึ่งมี Royal บี ที สองไม่มี Royal ไม่ต้องซื้อ บี ที สามมี Royal ค่อยซื้อ อะไรอย่างเงี้ยคือเป็น clan อ่ะมันยังซื้อซื้อหยุดหยุดซื้อซื้อหยุดหยุดแต่หลังจากเนี้ย คือเราจะต้องเป็นต้องซื้อตลอด เพราะว่าของเสริมนิดนิดหน่อยหน่อยยิบยิบย่อยย่อย อาจจะอยู่ในบล็อกที่น้องๆข้ามไปก็ได้ และจาก schedule ล่าสุดที่เขามีตารางการออกของมาเนี่ย ถ้าไม่นับชุด ซี พี แทบจะออกเดือนเว้นเดือนเลย นะครับ แปลว่า ถ้าตีตอนเนี้ยกลมๆในหัวแอตโตเลยนะ น้องๆอาจจะต้องเสียตังค์ทุกๆสองเดือนครั้งหนึ่ง ถ้าไม่รวม ซี พี ในการเล่นต่อหนึ่งสีของน้อง หรือจะเล่นกี่สีก็ตาม เพราะว่า อย่างที่เราบอกไม่งั้นมันจะพลาดและมันจะพลาดไปเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งต่อมาอันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ก่อน starter มีความสำคัญนะ หลังจากนี้ถามว่าทำไม starter ถึงมีความสำคัญจริงๆแอตโตไป research คุยกับ เพื่อนๆหรือน้องๆที่รู้จักที่เขาเล่นญี่ปุ่นมาแล้ว trigger บางอย่างกับการ์ดบางอย่าง แม่งไม่ออกอีกนานเว้ย และบางอย่างแม่งใช้ยาวๆ อย่างขอยกตัวอย่างแอตโตเตรียมจะเล่นสีเหลืองอยู่ ไม่ต้องมา yellow นะ สีเหลืองเนี่ย ไอสายที่มันเล่นกับเกรดสามเยอะๆอ่ะมันอยู่ไปยาวๆเว้ยพอด้วยความที่ว่ามันอยู่ไปยาวๆอ่ะ ของที่เอามาเป็นสายหลักของมันอ่ะ มันอยู่ใน starter แรก พอมันมาอยู่ใน starter แรกอ่ะ น้องๆจะเป็นต้องซื้อ starter ทิ้งไว้ก่อน มันจะไม่เหมือนใน Vanguard เก่าๆ อย่างเอายกตัวอย่างอย่างภาค V ก็ได้ เนี่ยผมมาซื้อ อี วี เลยเล่นได้ไหมเล่นได้แต่แค่ขาดของนิดหน่อยค่อยซื้อเติมเอา มันจะเป็นอย่างนั้นแต่อันนี้คือแบบเวลามันไปแล้วมันไปเลยนะมันไกลเลยแล้วถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ทุกชุด ทุกเอ้ยไม่ทุกชุดพูดไปผิดทุกภาคไป ก็คือ เหตุการณ์ starter ขาดตลาด เห็นมาตั้งแต่ภาคแรกๆอ่ะเออเหตุการณ์นี้ต่อให้ร้านจะสต็อกออเดอร์ไว้ขนาดไหนแม่งมีโอกาส starter หมดตลาดนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะเตือนกันเอาไว้คืออย่าหวังกับการ์ด reprint ถามว่านี่โหพี่เดี๋ยวแม่งก็ reprint เดี๋ยวแม่งก็ reprint คือเดี๋ยวแม่ไอคำว่า reprint เนี่ยในความหมายของแอตโตเนี่ยคืออาจจะเป็นเรื่องของการ reprint การ์ดบางใบที่ เรื่องของการ reprint การ์ดบางใบที่มันแบบว่าเออการ์ดใช้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะไม่ re ก็ได้เว้ยตรงนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ ซื้อก่อนเล่นก่อนอย่าไปเสียดายโอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแม่งก็ reprint เนี่ยเดี๋ยวแม่งก็ต้องมาเสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยคือเราซื้อก่อนเราเล่นก่อนครับแล้วก็เอ่อ บางที reprint มันจะเป็นฟอยล์กับไม่ฟอยล์แค่นั้นเองต้องบอกว่าฟอยล์ไม่ foil skill เดียวกันนะครับแค่นั้นเองมันคือแค่เรื่องของความสวยงามเฉยๆเนาะก็ นี่คือเรื่องที่อยากเตือนไว้หลังจากนี้เพราะว่าถ้าเราพลาดมันน่าจะยาวจริงๆถ้าถามในมุมมองแอตโตเนี่ยถ้าอยากจะเล่น อันนี้คือกว่าจะพูดกว่าจะเป็นเหมือนการป้ายยาให้รู้สึกเหมือนเสียเงินมากขึ้นนะแต่ว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆเนี่ย starter เก็บแม่งไปเลยห้าอันก่อนแล้วก็ บี ที หนึ่งเก็บไปทุกสีก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยอะไรไม่ชอบค่อยเอาออกอะไรชอบค่อยเก็บไว้เพราะว่าส่วนใหญ่ บี ที เบอร์หนึ่งอ่ะมันคือของใช้ทั้งหมด ทุกครั้งที่ Vanguard ออกภาคใหม่หรืออะไรก็ตาม บี ที บี ที แรกที่ออกหลังจาก starter ชุดแรกมันจะเป็นของใช้เกือบทั้งหมดทั้งทั้งหมดยาวๆเลยแล้วก็ starter คือของจำเป็นและยิ่งตอนนี้คือแม่งมันเล่นเป็นสีอ่ะแม่งมี starter ห้าตัวตามสีอ่ะคือของใช้แม่งอยู่ในนั้นหมดเลยอยู่แล้วไงเออมันมันประมาณนี้ก็คือให้อยากให้เตรียมตัวกันไว้ก่อนแล้วก็เตรียมงงเตรียมเงินถ้าอยากจะเล่นกันนะครับก็คงเราคงจะได้เจอกันในคลิปต่างๆในแวนดีบ้างเนาะแต่อาจจะไม่เยอะนะครับประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้ามาคุยเล่นๆเตือนกันเป็นคลิปสั้นๆเฉยๆนะครับใครที่อยากเล่นแวนดีก็ กำตังกันไว้นิดนึงนะครับเสียเยอะน่าจะเสียเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะครับโอเคไปละเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ